สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูนะคะคลิปนี้นัตตี้จะมาพูดถึงเรื่องของมาส์กชีสนะคะหลายคนก็ชอบมาส์กนะคะแล้วก็นัตตี้ก็เป็นคนที่ชอบมาส์กชีสมากมาส์กแทบจะทุกวันเลยในช่วงนี้นะคะยิ่งช่วงที่แบบหน้าโทรมมากนะคะไม่ค่อยได้แบบพักผ่อนไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลผิวนะคะนัตตี้จะมาส์กเลยตื่นนอนตอนเช้านะคะจะมีมาส์กวางอยู่ข้างเตียงนะคะหยิบมามาส์กเลยแล้วก็จะมีตอนก่อนนอนอีกหนึ่งครั้งนะคะส่วนตัวนะคะนัตตี้เป็นคนที่ลองมาส์กมาหลายยี่ห้อมากนะคะแล้วก็ในคลิปนี้นัตตี้จะมาพูดถึงมาส์กแบรนด์จากญี่ปุ่นนั่นเองนะคะซึ่งนัตตี้ชอบมาส์กที่มาจากญี่ปุ่นมากเพราะว่านัตตี้รู้สึกว่าเวลามาส์กแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันฟื้นฟูผิวนัตตี้ได้ดีมากกว่ามาส์กจากที่อื่นนะคะเพราะว่าคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของผิวกระจ่างใสแล้วก็แบบควบคุมความมันอะไรประมาณนี้นะคะนัตตี้ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าถูกชะตากับแบรนด์ที่มาจากญี่ปุ่นมากๆนะคะแล้วก็ในวันนี้เราจะมาพูดถึงมาส์ก ที่มีชื่อว่าเจ๊นี่ค่ะมาส์กจากแบรนด์ Pure 5 Esence นะคะจะมีอยู่3สูตรด้วยกันที่ตี้จะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะคะนี่3สูตรด้วยกันนะคะถามว่าทำไมเราถึงต้องมาส์กหน้านะคะคือการมาส์กหน้านี่เป็นการฟื้นฟูผิวของเรานะคะให้กลับมาสุขภาพดีเร็วที่สุดนั่นเองเป็นวิธีที่ง่ายมากแล้วก็ประหยัดเวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีแค่นั้นเองก็ทำให้ผิวของเรานี่มันดู bling มันดู bright ขึ้นมาได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยดีกว่านะคะนัตตี้จะเริ่มจากที่สูตรแรกนะคะคือสูตรนี้ ตัวแรกนะคะเป็นซองสีม่วงๆนี้นะคะ Pure 5 Esence Placenta Mask ค่ะสูตรนี้จะสำหรับผิวกระจ่างใสเพิ่มให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะตัวนี้จะเป็น Placenta ที่เข้มข้นถึง 5% เลยนะแล้วก็จะมีวิตามินซีด้วยเป็น antioxidant นะคะมี soybean นะคะแล้วก็มี Fermented Soy Milk Liquid นะคะที่ช่วยความชุ่มชื้นกับผิวของเราด้วยนะคะคือให้ทั้งความกระจ่างใสแล้วก็ให้ทั้งความชุ่มชื้นทันทีตั้งแต่ที่เรามาร์กนะคะตัวนี้จะสังเกตได้ว่ามันแตกต่างจากมาร์กตัวอื่นนะคะเอ๊ะทำไมซองมันถึงใหญ่ๆอ้วนๆแล้วก็มีที่หนีบตรงนี้ด้วยนะคะคือเพราะว่า1ซองนี้เนี่ยจะบรรจุอยู่ข้างในนะคะถึง7แผ่นด้วยกันค่ะซึ่ง7แผ่นในซองนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ1สัปดาห์พอดีเลยนะคะแล้วก็ส่วนตัวที่หนีบตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาออกมาแล้วก็มาหนีบแผ่นมาร์กนะคะออกมามาร์กได้นั่นเองนะจ๊ะไปดูสูตรที่2กันนะคะนี่ค่ะซองสีฟ้าแบบนี้นะคะ Pure 5 Esence Hyaluronic Acid Mask ค่ะตัวนี้จะทำให้ผิวเนี่ยเน้นผิวอ่อนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองเพราะว่าตัวนี้จะมี Hyaluronic Acid นะคะถึง 5% จะช่วยบำรุงผิวนะคะแล้วก็จะมีวิตามินซี soybean แล้วก็ Fermented Soy Milk Liquid เหมือนกันนะคะให้ความชุ่มชื้นเช่นกันนะจ๊ะตัวนี้ก็เป็นมาร์คที่มีข้างในอยู่7แผ่นเหมือนกันนะคะแล้วก็มีที่หนีบให้เหมือนกันนะโอเคตัวสุดท้ายเป็นซองสีน้ำตาลนะคะ Pure 5 Esence Collagen Mask ค่ะเป็นทำให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้นแล้วก็ยืดหยุ่นขึ้นนะคะตัวนี้ก็จะมีคอลลาเจนผสมถึง 5% นะคะและ1ซอง7แผ่นเหมือนกันนะคะแนะนำกันไปทั้ง3สูตรแล้วนะคะส่วนสูตรที่นัตตี้ชอบที่สุดนั่นก็คือสูตรนี้นั่นเองที่เข้าวินนะคะนั่นก็คือเป็นสูตร placenta ซึ่งนัตตี้ใช้มาซองที่3แล้วล่ะนะคะซองที่3แล้วแล้วก็สาเหตุที่ชอบคือเพราะว่า มันเพิ่มความกระจ่างใสกับผิวหน้าได้เร็วมากคือตั้งแต่มาสก์เลยครั้งแรกผิวนี่แบบ bling ผิวนี่แบบออร่าพุ่งออกมาเลยแล้วคือเวลาที่เราแต่งหน้าเราจะรู้สึกดีมากอย่างวันนี้นะคะนัตตี้ก็มาสก์ตัวนี้ก่อนเพียงแค่10นาทีเท่านั้นเองนะคะมาสก์เสร็จแล้วก็แต่งหน้าต่อนะคะจะเห็นว่ามันแบบ มันเครื่องสำอางมันติดหน้ายิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ผิวดูสวยกว่าทุกวันที่เราไม่ได้มาสก์นะคะแล้วก็ยิ่งช่วงนี้แบบจุดด่างดำบนใบหน้าเยอะนะคะนัตตี้ก็เลยต้องการที่จะแบบว่าเพิ่มให้ผิวเนี่ยมันกระจ่างใสขึ้นเร็วๆนะคะมาดูวิธีใช้กันเลยดีกว่านะคะบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันมีถึง7แผ่นข้างในแล้วมันใช้ยังไงมันหยิบออกมายังไงนะคะตัดภาพไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะ สำหรับวิธีใช้นะคะง่ายๆก่อนที่เราจะมาสก์เนี่ยเราก็ควรทำความสะอาดผิวหน้าของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะและก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นซองที่เป็นซิปล็อกนะคะการอากาศเข้าได้ด้วยนะคะแล้วก็กันสิ่งสกปรกนี้เข้าไปในซองที่มีมาสก์อยู่ข้างในด้วยที่ซองนะคะเขาจะมีแถมตัวที่คีบมาสก์ออกมาด้วยแล้วก็หยิบที่คีบมาสก์นะคะแล้วก็เรามาดูข้างในกันนะคะส่วนด้านในซองนี้ก็จะมีมาสก์ที่อยู่ข้างในนะคะส่วนแผ่นมาสก์เขานี่จะเป็น cotton ธรรมชาติถึง 100% นะคะแล้วก็ใช้ที่คีบนะคะคีบออกมาแค่1แผ่นเท่านั้นคือเขาจะแบ่งแต่ละมาร์กเป็นชั้นๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็หยิบง่ายนะคะหยิบออกมา1แผ่นนะคะแล้วก็ปิดซองให้เรียบร้อยนะคะที่เหลือก็เก็บเข้าตู้เย็นได้นะคะวิธีการมาร์กนะคะก็มาร์กวางลงไปบนผิวหน้าของเราได้เลยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆรีดแผ่นนะคะให้ติดไปกับผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะส่วนจุดไหนที่แบบว่ามันมาร์กมันใหญ่เลยผิวหน้าของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะพับแผ่นมาร์กเข้ามาได้นะคะคือมาร์กเนี่ยแผ่นใหญ่มากนะคะเพราะฉะนั้นคนที่แบบว่าหน้าใหญ่นะคะก็สามารถที่จะมาร์กได้สบายๆด้วยนะคะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาร์กตาไปด้วยตัวนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเขาสามารถที่จะมาร์กตาได้นะคะถ้าใครไม่ชอบมาร์กก็พับลงไปข้างล่างถ้าใครอยากมาร์กตาด้วยนะคะก็เอาขึ้นมามาร์กตาได้เช่นกันนะคะนี่ก็เป็นวิธีใช้ง่ายๆนั่นเองนะคะส่วนการมาร์กนะคะตัวนี้จะสามารถมาร์กได้เวลา 5-10 นาทีนะคะแต่ว่า10 นาทีกำลังเป็นเวลาที่พอดีผ่านไป10 นาทีแล้วนะคะเราก็เอามาสก์ออกได้เลยนะคะจะเห็นว่าผิวนี่ดู bling ขึ้นมาทันทีนะคะแล้วก็ใช้นิ้วมือของเรานะคะนวดให้ตัว essence เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวนะคะเพื่อเป็นการบำรุงผิวของเรานั่นเองนะคะไม่ต้องล้างออกนะจ๊ะมันเปลืองเพียงแค่นี้นะคะก็เป็นวิธีการดูแลผิวให้กระจ่างใสขึ้นนะคะเป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยนะคะก็แนะนำด้วยและการสำหรับคนที่อยากฟื้นฟูผิวให้เร็วๆนะคะลองมาส์กชีสดูนะคะเลิศแน่นอนคือที่ชอบมากอะสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตร placenta คือเป็นอะไรที่แบบว่าติด placenta มากเลยเพราะว่าเขาช่วยให้ผิวนี่มัน bling ขึ้นมาได้นะคะถึงแม้ว่าแบบว่าวันไหนที่จะโทรมมากๆแล้วก็นอนดึกแล้วคือมาส์กตัวนี้นี่คือแบบ bling เวอร์วังมากเลยจริงๆชอบนะคะส่วนสถานที่ซื้อนะคะหาซื้อได้ง่ายมากนะคะมีขายที่วัตสันซูรุฮะ EVEANDBOY มัตสึโมโต้นะคะราคา1ซองนะคะ1ซองคือมีอยู่ข้างในตั้ง7แผ่นนะคะอยู่ที่ 249 บาทนะคะ ทั้ง 3 สูตรเลย นี่ทั้ง 3 สูตรจะอยู่ที่ซองละ 249 บาทนะคะและที่ว่าคุ้มนะราคาก็น่ารัก เพราะว่าเขาตกแผ่นหนึ่งอยู่ที่ 35 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะคะนัตตี้ก็เลยเอามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ลองไปซื้อมาใช้ดูนะคะเลิศจริงอะไรจริงนะคะ Pure 5 Esence Mask ค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ไปแล้วนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย